เพื่อนๆทราบไหมคะว่าแคลเซียมเป็นแร่ธาตุที่มีมากที่สุดในร่างกายเรา ช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันและเล็บ รวมถึงซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อการเต้นของหัวใจ และยังช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูกของผู้สูงวัย วัย สี่สิบ บวก วัย ห้าสิบ บวก ให้น้อยที่สุด เพื่อนๆทราบไหมคะว่าโดยเฉลี่ยคนเราเนี่ยมีความต้องการแคลเซียมต่อวันอยู่ แปดร้อย ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวัน โดยเฉพาะหลังจากวัย สี่สิบห้า ปีขึ้นไป แคลเซียมที่ร่างกายได้รับเข้าไปจะไม่ได้เข้าไปเสริมกระดูกนะคะ แต่จะช่วยลดความเสื่อมของมวลกระดูก ป้องกันกระดูกพรุนมากกว่า ดังนั้นง่ายๆเลยค่ะ อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องหาแหล่งอาหารที่มีแคลเซียมสูง และหัวข้อในวันนี้ปลาตัวเล็กตัวน้อย ถือเป็นแหล่งที่มีแคลเซียมสูง ทานได้ทั้งกระดูกหรือเปลือกกินบ่อยๆ ร่างกายจะได้ หนึ่ง แคลเซียมสูง โปรตีนสูง สอง โอเมก้าสูง สาม วิตามิน อี วิตามิน บี วิตามิน บี สิบสอง สูง เพื่อนๆบางคนอาจจะมีคำถามว่า แล้วถ้าไม่อยากทานปลาตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยคุณหลีทานอะไรได้บ้าง แนะนำเลยค่ะ หนึ่ง นมถั่วเหลือง สองร้อย มิลลิลิตร จะมีแคลเซียมสูงถึง สองร้อย ถึง สามร้อย มิลลิกรัม สอง เต้าหู้ขาว เพียง หก ช้อนโต๊ะให้แคลเซียมสูงถึง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัม สาม งาดำร้อยกรัม มีแคลเซียม หนึ่งร้อยสามสิบสอง มิลลิกรัม หรือไข่ไก่มีแคลเซียม หกสิบสาม มิลลิกรัม แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบทานปลาตัวเล็กตัวน้อยไหมคะ ความรู้สุขภาพดีๆ มีเยอะแยะชอบไหมคะ ฝากกดหัวใจ กดติดตาม บาย